ภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของคุณเริ่มขึ้นแล้วนะคะ สวัสดีชาวแรนดอมทุกๆคนนะคะ การมาเจอกันไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นสารจากพระแม่กาลีส่งถึงคุณนะคะ ให้คุณเลือกไพ่ที่คุณรู้สึกว่าเชื่อมโยงที่สุดมา1ใบ แล้วมาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกใบที่1นะคะ ใบที่1นะคะ โมคสะออฟกาลีนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับนะคะ พระแม่กาลีมาบอกกับคุณว่าการที่คุณเกิดมาบนโลกนี้ ภพชาตินี้ มันไม่ใช่การให้คุณเกิดมาเพื่อปล่อยวางหรือว่าใช้ชีวิตผ่านไปแค่วันๆนะคะ เหมือนท่านจะมาปลดพันธนาการลึกๆนะที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณด้วยนะคะ คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมนะคุณถึงไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เคยมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองไหมคะ หรือว่ารู้สึกเหมือนทำไม คุณมาเกิดอยู่บนโลกนี้ แล้วคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรนะคะ ภายใน7วันนี้นะคะ จะมีปาฏิหาริย์หรือจะมีอะไรบางอย่าง ที่จะเป็นเหมือนบททดสอบนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคำเชื้อเชิญบางอย่างมาถึงคุณก็เป็นได้นะคะ และถ้าคุณเลือกที่จะเดินตามเสียงนั้น คุณก็จะได้รู้ว่าเส้นทางแห่งอิสรภาพที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ไกลเลยนะคะ มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะ ชีวิตที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็นกำลังรอให้คุณได้ปลดปล่อยมันออกมาค่ะ มาดูนะสำหรับผู้ที่เลือกนะคะ ใบที่2กันนะคะ ใบที่2นะคะ มหาวิทยานะคะ ไพ่ใบนี้เป็นพระแม่นะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของมหาปัญญานะคะ แล้วก็เป็นพระแม่ทั้งหมด10ปางรวมอยู่ไพ่ใบเดียวเลยนะคะ พระแม่มหาวิทยาเนี่ยเป็นเหมือนพลังแห่งความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะคุณเหมือนเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดานะ เป็นคนที่ไม่มีความพิเศษอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกไพ่ใบนี้นะความจริงของคุณก็คือนะคะคุณเคยเป็นครู หรือว่าเป็นผู้นำสาร หรือว่าเป็นผู้นำทางมาก่อนแล้วนะคะ ในหลายภพหลายชาติแล้วด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้พรสวรรค์เดิมของคุณนั้นอ่ะ มันกำลังจะกลับมาค่ะ เหมือนคุณจะเริ่มฟังเสียงภายในได้ชัดขึ้นนะ แล้วก็คุณจะเริ่มเห็นความจริงที่มันอยู่เบื้องหลังค่ะ สิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นน่ะนะคะ คุณจะเริ่มชัดขึ้น แล้วก็เริ่มเชื่อมโยงกับพลังของจักรวาลมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะต้องยืนหยัดแล้วนะคะ ยืนหยัดในความรู้ที่ตัวเองมี ยืนหยัดในความรู้สึกนะที่คุณสัมผัสได้นะคะ โลกกำลังรอแสงแห่งปัญญาจากคุณอยู่นะคะ มาดูนะสำหรับคนที่เลือกใบที่3นะคะ ใบที่3นี้เป็นพระแม่ ศรีบาลานะคะ ใครที่เลือกไพ่ใบนี้ได้นะ โอ้แม่ครูบอกเลยว่านี่คือเด็กมหัศจรรย์เลยนะคะเนี่ย ถ้าคุณกำลังลังเลหรือว่าคิดว่าตัวคุณยังไม่พร้อมอยู่นะคะ หรือว่ายังเด็กเกินไปยัง ประสบการณ์น้อยเกินไปนะคะหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรในชีวิตมากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะพระแม่นะศรีบาลาเนี่ยกำลังบอกคุณนะคะว่าจริงๆอ่ะคุณพร้อมแล้วนะ พลังของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรือว่าตำแหน่งนะคะเนี่ยพระแม่บอกคุณอยู่นะ สิ่งที่มันสำคัญคือหัวใจที่บริสุทธิ์แล้วก็การที่คุณเชื่อมั่นในแสงสว่างของตัวเองนะในไม่ช้านี้นะจะมีประตูใหม่เปิดออกซึ่งบางทีมันจะมาในรูปของโอกาสหรือว่าคำเชิญที่คุณไม่คาดฝันก็เป็นได้อย่าปฏิเสธนะคะเพราะว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ของคุณเลยค่ะนะใครที่ได้ไพ่ใบนี้นะคุณคือผู้ที่กล้าส่องแสงแม้ว่าโลกจะยังบอกไม่ถึงเวลาก็ช่างไม่ต้องสนใจค่ะเพราะนี่คือเวลาของคุณนะคะหากใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะถ้าคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะแล้วก็แบ่งปันให้กับคนที่คุณปรารถนาดีได้เลยนะคะขอพระแม่คุ้มครองแล้วก็ปกป้องทุกๆคนค่ะ